ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลเลยนะคะสำหรับประเทศข้างๆประเทศไทยเนี่ยมีปัญหากันเยอะแยะเลย ล่าสุดค่ะพม่าเปิดข้อเรียกร้อง เรียกว่าล้ำเส้นสุดๆ บอกว่าขอลี้ภัยในไทยนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ยังขอให้ลูกหลานเนี่ยเข้าระบบการศึกษา แถมยังออกบัตรยังชีพให้ผู้สูงอายุอีกด้วย เรียกว่าแบบร่ายข้อเรียกร้องมายาว พกบัตรใบเดียวแต่จะขอสิทธิสารพัด อยากจะมีสิทธิ์เท่ากับคนไทย โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ บอกว่าถ้าเกิดเรียกร้องเยอะขนาดนี้แนะนำให้คุณนะกลับประเทศไปเถอะ ไปเรียกร้องสิทธิที่ประเทศของคุณก็ได้บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่ามาเรียกร้องสิทธิ์อย่างเดียวไม่พอ ยังมาด่าว่าคนไทยอีก บ้านตัวเองยังทำอะไรไม่ได้เลย บางคนก็มาบอกนะคะว่าติดตามเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วค่ะ อาจจะมีแรงงานเมียนมาในไทยเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่า แนะนำให้ส่งกลับประเทศบ้างก็ได้ โดยมีบางคนนะคะมาวิเคราะห์ว่าสำหรับแรงงานต่างด้าวที่มาเรียกร้องในประเทศไทยเนี่ยแนะนำให้ส่งกลับประเทศ แล้วก็แบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศไทยตลอดชีวิตไปเลยค่ะ หรือไม่บางคนก็มองว่าอาจจะมีเบื้องหลังอะไรอยู่หรือเปล่า เห็นว่ามีมานานแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าอาจจะสื่อให้เห็นถึงความอ่อนแอของการปกครองในประเทศไทยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครรู้แล้วก็ห้ามนิ่งเฉยอย่างเด็ดขาด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะต้องมีการเรียกเก็บภาษีพวกแรงงานต่างด้าวให้มากขึ้นด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามาอยู่ประเทศอื่น แต่ว่าอยากได้สิทธิเท่าเทียมต้องจ่ายภาษีเยอะๆแล้วแบบนี้ คิดตามขั้นบันไดเลยดีกว่า บางคนก็บอกว่าจะเล่าเรื่องจริงให้ฟัง ตอนนี้เห็นมีคนเมียนมาเปิดร้านอาหารมาขายก๋วยเตี๋ยวไก่ มาขายไก่ทอด แย่งอาชีพคนไทยมากมาย บางคนเนี่ยเป็นคนพม่า แต่ว่ารวยกว่าคนไทยซะอีก โดยบางคนบอกว่าจริงๆก็มีกฎหมายว่าห้ามต่างด้าวมาค้าขายในเมืองไทย แต่ทำไมถึงเห็นอยู่ทั่วไปเลย อยากจะถามจริงๆว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่จัดการอะไรบ้างหรือเปล่า บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าแถวป่าตองตอนนี้มีเยอะมากๆเลยแรงงานต่างด้าว แล้วก็ยังมีคนเขมรเนี่ยเป็นเจ้าของแผงด้วยนะ ตามตลาดคลองเตยเนี่ยมีเพียบเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าต้องให้พวกเขาเนี่ยถ้าเกิดเรียกร้องอะไรเยอะ แนะนำให้กลับพม่าไปเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในตลาดเนี่ยเห็นพม่ามาเปิดร้านขายปลาทูอยู่เลยค่ะ เหมือนกับเขาจะมาทำอะไรก็ได้หรือเปล่า ตอนนี้แรงงานต่างด้าวเริ่มจะมาเหิมเกริมในเมืองไทยแล้วนะ ควรจะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดได้แล้ว ซึ่งล่าสุดนะคะเรียกว่าเมียนมาเนี่ยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก เพราะว่าเงินจ๊าดนั้นอ่อนค่าอย่างรุนแรง โดยก่อนหน้านี้ค่าเงินจ๊าดของเมียนมาก็อ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ทำให้มีการตัดสินใจของนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยสาเหตุของการอ่อนค่าของเงินจ๊าดเมียนมานั้น เนื่องมาจากความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจโดยสถานการณ์การเมืองในเมียนมาได้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและเศรษฐกิจในประเทศ ทำให้ล่าสุดนี้มีการถอนเงินออกจากธนาคารในเมียนมาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด โดยเมียนมามีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด เนื่องจากมีการนำเข้าที่มากกว่าการส่งออก ทำให้ปัจจุบันนี้ค่าเงินจ๊าดต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีประเด็นเกี่ยวกับการคว่ำบาตรระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการคว่ำบาตรจากนานาประเทศที่ส่งผลให้การลงทุนและการค้าในเมียนมานั้นถูกจำกัดในปัจจุบัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและค่าเงินจ๊าดโดยสำหรับนักลงทุนต่างประเทศนั้นก็มีการลงทุนที่ต่ำลง เพราะว่าการอ่อนค่าของเงินจ๊าดทำให้การลงทุนในเมียนมามีต้นทุนต่ำลง สำหรับนักลงทุนที่ใช้สกุลเงินอื่นๆที่แข็งค่า ก็ทำให้โอกาสในการลงทุนในสินทรัพย์ หรือธุรกิจในเมียนมาดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ว่ามีความเสี่ยงอย่างมาก แม้ค่าเงินจะอ่อนค่า ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทางเศรษฐกิจ และทำให้นักลงทุนในเมียนมาต้องระมัดระวังในการลงทุนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้การที่ค่าเงินจ๊าดอ่อนก็ทำให้การส่งออกของเมียนมาเรียกว่ามีราคาถูกลงเมื่อเปรียบเทียบกับราคาในตลาดโลก ซึ่งถึงแม้ว่าจะช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันทางด้านต้นทุนได้ แต่เมียนมาก็ยังมีต้นทุนในการนำเข้าวัตถุดิบ และสินค้าที่อาจจะมีต้นทุนสูงขึ้น ซึ่งส่งผลต่อราคาสินค้าในประเทศ รวมถึงอัตราเงินเฟ้อของค่าเงินจ๊าดโดยได้มีการพูดคุยกับตัวแทนทางภาคธุรกิจที่วิเคราะห์ว่าค่าเงินจ๊าดที่อ่อนค่ามีทั้งโอกาสและความเสี่ยง โดยอาจจะมีนักลงทุนตัดสินใจเข้าไปลงทุนในเมียนมา แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการประเมินความเสี่ยงและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมือง รวมถึงโอกาสต่างๆที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ โดยนักลงทุนจะต้องพิจารณาถึงนโยบายการเงินของรัฐบาลและธนาคารกลางเมียนมา โดยนักธุรกิจในพื้นที่ชายแดนจังหวัดต่างในประเทศไทย ได้มองว่าค่าเงินจ๊าดน่าจะอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง และในเร็วๆนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะแข็งค่า เนื่องจากไม่มีปัจจัยใดๆ มาสนับสนุนค่าเงินจ๊าดให้แข็งค่าขึ้น แต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะไม่กระทบกับการค้าชายแดนมากนัก ถึงแม้ว่าค่าเงินจ๊าดปัจจุบันนี้จะอ่อนค่าลงอย่างมาก เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการการค้าตามชายแดนได้รับรู้ถึงปัญหาค่าเงินจ๊าดที่อ่อนค่ามาโดยตลอด ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้อ่อนค่ามาระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าอ่อนค่าลงตลอดระยะเวลาหลายสิบปี นอกจากนี้ชาวเมียนมาหลายคนก็ยังคงต้องพึ่งพาสินค้าไทยในการอุปโภคบริโภค ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาตีตลาดในเมียนมา แต่สินค้าจากประเทศไทยก็ยังมีความต้องการใช้และยังคงนิยมมาอย่างยาวนาน ส่วนราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในเมียนมาปัจจุบันก็มีทีท่าว่าจะเพิ่มสูงขึ้น และน่าจะไม่มีการปรับตัวลดลง ซึ่งตอนนี้มีอุปสรรคเกี่ยวกับการนำสินค้าผ่านเส้นทาง เอ เอช หนึ่ง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากฤดูฝนและความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อไม่ต้องอ้อมไปใช้เส้นทางอื่นซึ่งหากผ่านเส้นทาง เอ เอช หนึ่ง ได้แม้ว่าค่าเงินจ๊าดจะอ่อนลงแต่ว่าสินค้าไทยยังได้รับความนิยมอย่างมากในเมียนมาโดย World Bank ได้ออกมาวิเคราะห์ค่ะว่าเงินเฟ้อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมียนมาน่าจะมีอัตราเงินเฟ้อสูงถึงร้อยละยี่สิบ ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยภาพรวมเศรษฐกิจของเมียนมาค่าเงินจ๊าดซื้อขายขณะนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย จ๊าดต่อดอลลาร์สหรัฐจากต้นเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย จ๊าดต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในประเทศนั้นค่าเงินจ๊าดเคยซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จ๊าดต่อดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ส่วนราคาทองคำในเมียนมาปัจจุบันก็ถือว่าราคาพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยมีคนไทยบางคนนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่ชาวเมียนมาเนี่ยออกมาเรียกร้องต่างๆเขาบอกว่าพอเกิดปัญหาทางบ้านเมืองก็มาพึ่งฝั่งไทยแต่สุดท้ายแล้วก็ด่าไทยบางคนมาทำงานที่ไทยพออยู่นานก็มาด่าไทยบางก็เรียกร้องสิทธิ์ต่างๆเพิ่มขึ้นในเมืองไทยบางจังหวัดมีแรงงานต่างด้าวมายืนรอรถคนไทยอยู่ไหนเปรียบเหมือนกับว่ามีที่ดินแล้วก็มีคนอื่นทยอยมาอาศัยในเมืองเรามากขึ้นจะไล่ก็ไม่ไปแถมยังมาด่าคนไทยอีกบางคอมเมนต์ค่ะก็มองว่าคนเมียนมาเนี่ยไม่ได้หวังดีกับคนไทยเราหรอกเหมือนกับกัมพูชาเหมือนกันแล้วก็คนลาวด้วยไม่เคยหวังดีกับเมืองไทยจริงๆเนี่ยแรงงานต่างด้าวที่มาเรียกร้องเยอะๆน่าจะให้เขากลับประเทศไปจะได้รับอิสระทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการแต่ว่าต้องกลับประเทศตัวเองไม่ใช่มาเรียกร้องจากเมืองไทยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากจะรู้พวกที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาจัดตั้งกลุ่มกันเองทั้งหมดนี้ทำให้เกิดปัญหาต่อคนไทยไม่มีความปลอดภัยและอาชีพก็ผิดกฎหมายใครได้รับผลประโยชน์จากแรงงานเหล่านี้บ้างจริงๆแล้วเป็นต่างด้าวเข้ามาใช้ทรัพยากรไทยแต่กลับยุยงให้แรงงานเหล่านี้ออกมาเรียกร้องมาขอข้อเสนอต่างๆทำลายความมั่นคงและสิทธิประโยชน์ของคนไทยจริงๆภาครัฐควรจะมีการจัดการไม่ใช่เอื้อแต่ประโยชน์ของกลุ่มนายทุน